ต้นน้ำ Channel
สวัสดีครับต้นน้ำร้อนไหมลูก
ร้อนมาก
เออร้อนมากเนาะเราต้องหาอะไรเย็นๆกินให้ชื่นใจใช่ไหมลูก
ใช่
งั้นเราเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่เซเว่นไหมแม่จะพาไป mix น้ำในเซเว่นกินว่า
อ้าว
ว่าเราอยากกินอะไรเพราะว่าปกติถ้าเราซื้ออย่างเดียวอ่ะมันไม่อร่อยอ่ะเราลองไปทำดูหลายๆอย่างรวมกันดูว่ามันจะอร่อยไหมไปไหม
ใช่ ไปครับ
โอเคไปเลยนี่เราเข้ามาในเซเว่นแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะไปหา
อื ม ซื้อของนี่
ซื้อของเล่นที่ไหนเมื่อกี้บอกจะมากินน้ำ
กินน้ำ
เออเดี๋ยวเรามา mix น้ำ
มิ
mix น้ำเซเว่นนะ
มิดน้ำ
เอาไปกินคลายร้อนใช่ไหมลูกไปไปตรงตู้ตู้น้ำเออไปเลยอ่ะหนูชอบน้ำอะไร
ใช่หนูร้อน ไม่ใช่ปูทำไมนี้
หนูชอบน้ำอะไรอ่ะ
ส้ม
หนูชอบน้ำส้มเดี๋ยว
หนูเอามินิเมะ
ถามก่อนหนูชอบน้ำส้มกับอะไรครับ
กับมินิเมะ
น้ำส้มกับมินิเมตไปเดียวกันชอบน้ำส้มกับอะไร
กับเยลลี่
กับ
บูฮาวายเป็นน้ำ
เออเดี๋ยวแม่ ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่
เออ ชอบน้ำส้มแล้วก็เยลลี่บูฮาวายอ่ะงั้นเรามาหาว่าเราจะใช้อะไรบ้างหาได้แล้วเหรอ
ทำไมมันมี เยลลี่บูฮาวาย ก่อนนะอันนี้รสสตรอเบอรี่
นี่อะไร อ๋อนี่เยลลี่
บูฮาวาย
บูฮาวาย
มินิเมดตรงไหนอ่ะอันนี้ปะ
นี่เปล่านี
เย้หนูได้กินน้ำส้มอีก
่น้ำส้ม อ่ะนี่
หนูเพิ่งกินไปหนูเพิ่งกินไปเมื่อวาน
เออหนูชอบน้ำส้มใช่ไหมลูกอ่ะไหนไหนดูสิ
นี่
เราได้แล้ว
แม่ครับดูนี่
นะ
หนูหนูนึกว่าบูฮาวายนี้
หนูอยากเอาบูฮาวายนี้ลูกไม่ได้อันนี้มันเป็นอัดแก๊สแต่ปวดท้อง
ใช่หนูชอบ หนูหนูเพิ่งกินเป๊ปซี่ไปวันนี้
เออใครให้กินครับ
ย่าให้
ยาให้เออแม่
ย่าซื้อมา
แม่ซื้อมาให้นะแม่บอกว่าไม่ให้กินเป๊ปซี่ใช่ไหมลูกกินน้ำส้มได้กินเยลลี่ได้แต่ว่าน้ำอัดลมเดี๋ยวมันกัดกระเพาะเนาะอ่ะไปได้น้ำแล้วเราไป
เนี่ย ครับหนูเพิ่งกินไปเมื่อกี้เอง
ชงเลยมาตักน้ำแข็งเลยเรามาลองชงกันครับผม
แม่ครับ อันนี้เขาปรับปรุงปะ
ไม่ปรับปรุงอ่ะตักน้ำแข็ง
ตกใจ
อ่ะพอก่อนพอก่อนอ้าวเทเลยเทแล้วเป็นยังไงเทดูซิมันเป็นยังไงลองหกนะใส่ให้หมดเลยครับเอ้าคืออะไร
พยายาม
ใส่หมดเลย
โอ้
โอ้อ้าวแล้วก็ใส่เยลลี่นะต้องชิมก่อนใช่ไหมพิสูจน์
โอ้ อืมอร่อย
อร่อยไหม
Okay.
ไม่ออกต้องบีบ
บีบเลยใช่มันต้องบีบออกไหม นี่เรียบร้อย
อันอันนี้แม่ใส่ให้
สวยมากเลยใช่ไหมลูก
ใส่ไม่ คือหนูใส่ไม่ได้เพราะมันใหญ่เกินต้อง
มันใหญ่เกินใช่ไหม
มันต้องใช้สองซองเพราะเพราะซองแรกแค่นี้ซองที่สองประมาณนี้เลย
เออมันต้องใช้สองซองนะ
ก็ก็เหลือแค่นี้ให้หนู
เหลือไว้กินด้วย ถูกใจ อร่อยใช่ไหมครับ อ่ะ อร่อย อืม
เอาไม่ขึ้น เดี๋ยวค่อยกินตอนปิดคลิปแล้วกัน
อ่าไหนยก ยกขึ้นมาสิ เป็นไงหูยสีมันสวยมากเลยลูก ดูสิ
อู้
สีมันสวยมากเลย อืม อ้าว ผสมเองเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาชิม มันดูดข้างล่างด้วยหรือเปล่า
อร่อย
อร่อย แล้วดูดน้ำส้มยัง
Okay.
เป็นไงครับ
ก็อร่อย
ถูกใจไหมครับ โอเค
ใจ
ถูกใจนะ ใครที่ เอ่อ ต้องการเครื่องดื่มคลายร้อนนะ อยากทำแบบน้องต้นน้ำก็ได้นะ มีอะไรบ้าง เป็นน้ำส้มเนาะ แล้วก็ เจเล่ เจเล่เยลลี่นะ
ของคอง
สองซอง <laughs> ผสมกันมาเป็นอะไร
เจเล่เชชี่
นี ได้เครื่องดื่มแล้วหนึ่งแก้วนะ สำหรับวันนี้น้องต้นน้ำไปแล้วครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ